ไม่ไป โอ้นี่มาเรือมาบรรยากาศ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์อมราพงษ์ปัญญาครับอยากจะ สอบถามเนื่องด้วยวันนักข่าวนี้ปัจจุบันอาจารย์มอง สื่อมวลชนไทยยังไงบ้างครับผม
ก็เก่งนะ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยใช้ประโยชน์ได้แบบหลากหลายเลยไม่เหมือนแต่ก่อนคนโบราณ <laughs> ลำบาก ค่ะ
ครับ แล้วก็ใน ส่วนด้านของจรรยาบรรณ
จรรยาบรรณครูว่าจรรยาบรรณก็ยังดีเหมือนเดิมเพียงแต่คุณภาพของคนน่ะ ไม่ใช่เฉพาะสื่อหรอก ทุกอาชีพนะ ครูว่ามัน drop ลงอ่ะ นะ แต่คนที่เขาดำรง ในแง่จรรยาบรรณและคุณธรรมมันก็มีแต่น้อย เพราะว่ามันมี ทุนนิยมบริโภคนิยมเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นสื่ออย่างที่บอกเมื่อกี้มันก็ไปตามกระแสมีเลือกข้างมันไม่เป็นกลางอย่างที่เราเรียนตามทฤษฎีนะ
ครับ มีข้อเพิ่มเติมยังไงไหมครับ
ก็ฝากถึงสื่อแหละว่า ถ้ามีโอกาสที่จะดำรงไว้ในคุณธรรมและเลือกในสิ่งที่มันถูกต้องอะนะแม้มันจะเอียงไปบ้าง ก็ควรจะใช้ตรงนั้น แล้วก็ให้นึกถึง บ้านเมืองไว้ อย่าไปตามกระแสมากนะ ก็ฝากไว้ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์มติชนประจำจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็จะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์สื่อในปัจจุบันนะครับ ให้ท่านได้รับรู้นะครับ ถ้าพูดถึงสื่อในอดีตนะครับ เมื่อ 30 ปีให้หลัง นะครับ ก็มีเพียงสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อทีวี สื่อวิทยุ แต่มาถึงปัจจุบันนะครับ ก็มีสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ เข้ามามีบทบาทสำคัญมากที่อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ส่งผลให้สื่อสิ่งพิมพ์ทีวีวิทยุ หลายสำนักนี่แทบล้มละลายนะครับ และก็สื่อหลายสำนักก็ต้องเลิกกิจการไปในขณะที่ในปัจจุบันนะครับ มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อีกด้วย ก็ยิ่งทำให้สื่อต่างๆได้รับผลกระทบมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อสื่ออิเล็กทรอนิกส์เข้ามามีบทบาทสำคัญยิ่งในปัจจุบันนะครับ คนก็นิยมการสื่อสารทางออนไลน์ โดยใช้โทรศัพท์ใช้สมาร์ทโฟนนะครับในการติดต่อสื่อสาร และค้นหาข้อมูลต่างๆ ตามที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยไม่ต้องพึ่งพาข้อมูลข่าวสารจากสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ แม้กระทั่งสื่อทีวีเองก็ตามนะครับ ก็โดยที่ข่าวสารที่นำมาเสนอมาป้อนจากผู้สื่อข่าวนะครับ ประจำภูมิภาคต่างๆ หรือเป็นนักเขียนต่างๆครับ นักเขียนอิสระก็มี แต่เมื่อมีสื่ออิเล็กทรอนิกส์เข้ามาแทนที่นะครับ ความต้องการของผู้สื่อข่าวนักข่าวภูมิภาคก็เริ่มลดลงนะครับ เริ่มลดลง จึงนั้นผู้สื่อข่าวภูมิภาคจึงอาจจะ ไม่จำเป็นต่อไปนะครับ นั้นการสื่อหลาย สื่อ ผู้สื่อข่าวหลายสำนักเนี่ย อาจหลายสำนักนะถ้าต้องปลดพนักงานหรือปลดผู้สื่อข่าวออกก็มีจำนวนมากนะครับทางนี้อาจจะมีเหตุผลว่าเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สิ่งนี้ก็ส่งผลกระทบให้กับผู้มีอาชีพ เป็นผู้สื่อข่าวนะครับ ไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ และผู้สื่อข่าวในยุคสื่อสารทางออนไลน์ จึงเป็นผู้สื่อข่าวส่วนมากก็เป็นเพียงแค่ จิตอาสานะครับ นั้นผู้สื่อข่าวในปัจจุบันนะ จึงต้องปรับตัวนะครับในการนำเสนอข่าวให้ถูกต้องรวดเร็วและก็ต้องไม่บิดเบือนด้วยนะครับ ถ้าหากว่านำเสนอข่าวที่มีคู่กรณีนะครับ ก็ต้องนำเสนอข่าวทั้งสองฝ่ายโดยไม่ลำเอียงนะครับ ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อถือให้กับผู้เสพสื่อทุกคนนะครับ และทั้งคู่กรณีนะ ก็ยังพบว่าผู้สื่อข่าวหลายคนนำเสนอข่าวเพียงฝ่ายเดียวนะครับ โดยฝ่ายก็ไม่ได้เขียนข่าวหรือไม่ให้ความสำคัญ จึงมักถูกมองว่าจากคนจะถูกมองจากสังคมทั่วไปนะครับว่าผู้สื่อข่าวคนนั้นขาดจรรยาบรรณในการนำเสนอนะครับ ทั้งนี้อาจจะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะครับ ดังนั้นการนำเสนอข่าวของผู้สื่อข่าวในยุค สื่อสารทางออนไลน์นะครับ ที่สำคัญยิ่งนะครับ นักข่าวต้องนำเสนอรอบด้านนะครับ ถูกต้องและเป็นกลางด้วย ทั้งนี้เพื่อให้สังคมยอมรับว่าผู้มีอาชีพเป็นผู้สื่อข่าวนั้น ยึดมั่นในความถูกต้องและเที่ยงตรงเที่ยงธรรมเพื่อเป็นที่ยอมรับของสังคมในทุกๆด้านนะครับ ก็ขอนำเสนอข้อคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ สื่อในปัจจุบันนะครับ ก็พอจะสรุปได้สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อืม แล้วก็ ครับ อยากจะสอบถามว่าเป็นผู้สื่อข่าวภูมิภาคนี้นานยังครับ
ประมาณ20 กว่าปีแล้วครับ
รายได้ที่ผ่านมากับปัจจุบันนี้ ของการเป็นนักข่าวภูมิภาคเนี่ยเป็นยังไง
ในอดีตก็รายได้ ค่อนข้างดี ในการทำงานข่าวนี้ก็ ทาง สำนักพิมพ์หรือว่าทาง เจ้าของสื่อก็จะจ่ายค่าข่าว ให้ ดีพอสมควรแล้วก็ยังสามารถที่จะเบิกค่าใช้จ่ายได้ซึ่งก็สามารถเลี้ยงตัวเอง ในการดำรงชีพได้ครับ
ปัจจุบันนี้
ก็ปัจจุบันนี้ การจ่ายค่าข่าวเนี่ยจาก ทางกองบก.หรือว่าทางสำนักพิมพ์หรือว่าเจ้าของสื่อเองก็น้อยนะที่จะจ่ายให้ผู้สื่อข่าวหรือคิดเป็นอัตราส่วน ส่วนใหญ่ก็จะมุ่งเน้นไปที่ การขายยอดวิวถ้ายอดวิวน้อยก็แทบไม่ได้ไม่มีรายได้เลยหรือได้น้อยมาก ก็จะเป็นเน้นที่ยอดวิวถ้าข่าวไหนมียอดวิวเยอะก็อาจจะแบ่งให้เรา เยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่ากับสมัยก่อนนะก็คือว่ารายได้ลดลงมามากครับ
แต่เดิมสมัยก่อน รายได้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ
สมัยก่อน ขั้นต่ำๆก็ ไม่ต่ำกว่า 16,000 นะ แล้วก็เคยสูงสุดก็ได้ประมาณ 56,000 เกือบ 60,000 นะประมาณ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันนี้ รายได้ก็ แทบจะไม่เกินหมื่นนะ ก็ตกต่ำลงมากมากกว่าครึ่ง
แล้วถ้าทำข่าวอย่างเดียวนี่จะอยู่ได้ไหม
สมัยนี้ถ้า นักข่าวที่ ดำรงอยู่ในจรรยาบรรณหรือว่า เรา ยึดถืออุดมการณ์หรือว่าทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยก็จะอยู่ยากเพราะว่า มาไม่มีช่องทางทำมาหากินในแง่มุมอื่น หรือว่าแค่วิชาชีพ ของสื่อเนี่ยไปหารายได้ทางด้านอื่น ซึ่งเราก็ จะไม่มีรายได้ตรงส่วนนอกตรงนั้นก็จะทำให้เรารับค่าข่าวอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะน้อยก็จะไม่พอกิน ซึ่งเราก็ต้องพยายามหาอาชีพสุจริตทำ เพื่อความอยู่รอด สำหรับสื่อ คนที่ยึดถืออาชีพนี้ด้วยจิตใจจริงๆหรือว่ามี อยู่ในกรอบจรรยาบรรณจริงๆครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้นอกจาก เรา ทำข่าวแล้วเนี่ยก็ มันมาประกอบอาชีพด้านเกษตรเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์น้ำการ เลี้ยงปลานิลปลาทับทิม แล้วก็ มี ลงกุ้งบางส่วนแล้วก็ปลากระพงบางส่วนครับ
มอง การที่ สำนักข่าวสำนักพิมพ์จะรับคนเข้าไปเป็นผู้สื่อข่าวประจำแต่ละจังหวัดเนี่ย มีทัศนะยังไงบ้าง
สมัยนี้สมัยก่อนนะพูดถึงสมัยก่อนนี่ก็ค่อนข้างคัดกรองค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างมากแต่สมัยนี้นี่รู้สึกว่า จะรับใครก็รับเลยโดยที่ว่าอาจจะไปดูที่เขา ทำสื่อโซเชียล ในพื้นที่นั้นๆแล้วเขาก็อาจจะโพสต์เยอะหรืออาจจะชอบนำเสนอข่าวผ่านโซเชียล แล้วพอดีทางสื่อหลักเนี่ยเขาไปอยากได้ เรื่องราวของเขาที่ทำสื่ออาจจะจริงบ้าง ไม่จริงบ้างแต่ว่า ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่มันเป็นแปลกหรือดราม่าในสังคมหรือว่าสร้างกระแสในสังคมเนี่ยนักข่าว ในปัจจุบันในยุคปัจจุบันหรือกองบรรณาธิการในปัจจุบันเนี่ยก็อยากได้ก็จะไปเอาข่าวประเภทนั้นส่วนนักข่าวหลักเองเนี่ย ก็ถ้า เราทำข่าวปกติเราจะเน้นทำข่าวคุณภาพอะถ้า ข่าวเป็นนั้นเราก็จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ก็เลยอาจจะไม่เป็นที่ต้องการกับกระแสสังคมในยุคปัจจุบันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งทีนี้ว่าพอ สำนักข่าว ไม่เน้นคุณภาพของข่าว ไปเน้น ข่าวด้านโซเชียลมากกว่าก็อาจจะรับคนที่ทำโซเชียลอยู่แล้วเข้าไปเป็นผู้สื่อข่าวทำนองนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็การคัดกรองก็น้อยก็ อาจจะไม่ได้ดูประวัติย้อนหลังมาก็ทำอะไรมาก่อนหรือว่าเขามีพฤติกรรมยังไงในสังคม อันนี้ก็อยากจะฝากไว้เหมือนกันครับว่าการพิจารณาหรือคัดกรอง ผู้สื่อข่าว ที่อยู่ด้านนอกกองบรรณาธิการเข้าไปทำงานเนี่ย ควรจะสืบค้นหรือว่า หาประวัติย้อนหลังดูหน่อยครับ
และการที่นักข่าว ภูมิภาคส่วนใหญ่ทำกันหลายฉบับ มีความเห็นยังไงเรื่องนี้
การ ทำสื่อหลายฉบับเนี่ยก็เป็นการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งของผู้สื่อข่าว แบบสติงเกอร์อย่างพวกเราทั่วไปเนี่ยก็คือ เรา ถ้าทำฉบับเดียวหรือว่าทำสื่อเดียวเนี่ยปัจจุบันนี้อยู่ไม่ได้แน่นอน ถ้าทำหลายฉบับ หรือว่าทำหลายสื่อเนี่ย ก็รายได้อาจจะมาจากหลายทางก็อาจจะช่วยพยุงนักข่าว ที่ตั้งใจทำงานจริงๆเนี่ยหรือว่าใช้วิชาชีพ ที่ตนเองรักเนี่ย ในการประกอบอาชีพเนี่ย สามารถอยู่รอดได้ครับ
มีพ่อเพิ่มเติมยังไงไหม
สำหรับข้อเพิ่มเติม ในปัจจุบันนี้ก็อยากจะให้ทาง กองบรรณาธิการหรือว่า ผู้ที่มี อาชีพเป็นเจ้าของสื่อเนี่ย ให้ ช่วยกัน อาจจะลงสังคมนะอยากจะให้ เราไปนำเสนอข่าวในที่เป็นแง่มุมที่ดีของสังคม หรือว่า ในแง่มุมที่ เกิดประโยชน์ต่อสังคมมากกว่าเราจะไปเกาะกระแสโซเชียลหรือว่า เอาแค่ ความนิยมดราม่าในสังคมเนี่ยบางทีมันไม่มีประโยชน์อะไรกับสังคมเลย ก็เป็นเพียงกระแสชั่วครู่ชั่วคราว จากนั้นก็หายไป ซึ่งพอหายไปแล้วก็ไม่ได้ไปเกิดประโยชน์อะไรกับสังคม ไม่ได้สะท้อนแง่มุม ไม่ได้ให้ คือ แง่มุมในด้านของการสร้างเสริมปัญญาให้กับประชาชนในสังคมเลย ถือว่าไม่ใช่สิ่งที่น่าสร้างสรรค์ ไม่ได้ช่วยกันจรรโลงสังคมเท่าไหร่ครับ
โอเค